มาแล้วไปต่อยินดีต้อนรับสู่ด็อกฟีด มึงแม่งไปสรรหาแบบอะไรมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย มากูสร้างเซิร์ฟวีให้เราอยากเล่นนักไหมเหรอแล้วเล่นไงน่ะ ด็อกเลเวล1ด็อกคอนด็อกเจมไม่เยอะเลยนะ แล้วแบบมีแต่หมาไอ้เหี้ย <laughs> คือเหี้ยเลยต่อ
มากูมาแล้ว
มาเลยมึง
เป็นไงบ้างแบบ
<laughs> มีแต่หมาไอ้เหี้ย <laughs> แบบ ผลปีศาจไม่ยังเป็นหมาเลยอ่ะ
มึงได้ผมปีศาจแล้วเหรอ
ไม่มันเป็นผลปีศาจวางไว้อยู่เนี่ย <laughs> มึงดูสภาพ
เอ้ยมีเปิดโหมด HD นะ
ดูสภาพแบบเลย เฮียไม่ setting เลย
อ๋ออันนี้ Dog Quest เวล15แล้วไหนอะเวลแรกๆอยู่ข้างหลังแน่เลย
เฮียไม่ปุ่ม drop item เลยสัตว์
อ๋อ มีอัปเดตด้วยว่าอัปเดตอะไรบ้าง Dog Flame ไอ้เหี้ยผลไฟเหรอบอส drop Dog ซีคอนเซไหนกูดูไอ้คนนี้เอ้ามันคุยไง
ไม่รู้ว่าคลิกให้มา
อ๋อมันต้องเอาหมัดออกก่อนหรือเปล่า
ไม่ก็ออกไปแล้วไม่คุยได้เลย
กลัวไม่น่าจะ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ย Dog open น่ะ open fruit 2.5เหรียญ2.5 ล้าน
จะล้านเหรียญไอ้เหี้ย random fruit ว่ะ
Dog fruit
random fruit random fruit dealer
3 ล้าน Dog coin อะไรนี่ อ๋อมันเลือกได้เลยนี่ว่าจะเอาแบบยังไงอะจะ
เออจะซื้อผลเออมันมีผลให้ซื้อเลยอะไอ้เหี้ยต้องเสียตังค์อะ
เอาหมวดยังไง เอาเวเกนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมี Dragon Dog เลยสัตว์รู้แล้วผลอะไรอะ
เหี้ย นี่ไง Dog Quest level 1โอเค กูรับแล้ว <laughs> ยังมาฟาร์ม
ไหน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  เนี่ยนะ
เออ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เสียงกูต่อยมันไง
เสียงดังจังวะ
เอ้ากูตาย เอ้ากูตายง่ายจังอะ ไอ้เหี้ยบอลลานกูไอ้เหี้ยมันตีแรงมากอะโว้ย
อุ้ยอ๋อไม่แค่เราเดินไปจิ้มตัวมันเลยเราก็ลดแล้วเว้ย
ใช่เหรอ
เออมึงลองเดินไป
แล้วเราจะทำไงอะ
ไม่แค่ถ้ามันตายเราก็ตายเราก็ตายดีเว้ยไม่แบบประเภทนี้กูเคยเจอแล้วเว้ยแบบมันพีกากากอะ เจอมาบ่อยกูเจอมาบ่อย
แล้วเราจะทำไงให้เวลเราขึ้นนะบอล
วิธีง่ายๆก็แค่เดินไปตายเรื่อยๆอะ
เอาวะ
เออ
easy มีโค้ดด้วยเหี้ย inventory
ใช่นะพี่โค้ดนะ
Dog combo แกปโปไอ้ช่างแกปโปด้วย ไปบอสไปฟาร์มต่อดีกว่า รู้สึกไร้สาระวะ
จริงเฮีย เอ้ย re stat ฟรีผมคิดว่าไงว่าแบบนี้ re stat ฟรีนะเว้ย
แล้ว stat หาจากไหนวะทำไมกูยังศูนย์ stat อยู่เลย
อย่าดูถูกแบบนี้มากเกินไปอ่ะ แบบนี้มี re stat ฟรีด้วยเยอะ
เหี้ยมันน่าสนใจขนาดนั้นเลยว่ารีสตาร์ฟรี
เออหายากมากเลย
มันแดดได้บอกว่าอุ้ยแดดได้แดดได้
เฮ้ยแบบนี้เนี่ย เหี้ยแบบเป็นอย่างนี้ได้ด้วย บ้านะ แบบเงี้ยได้ ต่อเน่เน่เน่มาดูดาบคุณโชว์อะไรดาบคุณโชว์ดาบให้ดูนะ
อ่ะ
นี่นะ
ไหนไหน นี่ไง ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เดี๋ยวมึงรู้ว่าดาบเกมนี้มี skill ด้วยนะ
เจอ
เออดูมึงดู
เหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยทีเดียวตายเหรอ ไอ้บอมไอ้เหี้ย เอ้ย
ทีเดียวตายนะกูเอาค่าดาบมา
แต่ก็ว่าไม่ได้หรอก
รู้ ว่า map ที่มันอัพ stat ฟรีอ่ะเอ้ยไม่ใช่อัพ stat re stat ฟรีมันหายากมากเลยด้วยรู้ว่าการ re stat ฟรีมันโกงแค่ไหนอ่ะ
<laughs> มันก็สามารถทำอะไรก็ได้
สมมติถ้ามึง fight สมมติถ้ามึงไป fight อยู่ไงไอ้เหี้ยแล้วมึงสู้ไม่ได้ไงแบบมึงตีไม่เข้าไงมึงก็เปลี่ยนเป็น
หุ้ย มาอะไรเงี้ย
damage ล้วนเลยแต่พอมันจะฆ่ามึงมึงก็เปลี่ยนเป็นแทงล้วนเลยเนี่ยความกวนส้นตีนของการ
อืม
re stat ด้วย กูบอกเลยว่าถ้าใครแม่งเป็นลูก GM แบบลูก GM จ๋าอะไรแบบถ้ามึงเล่นเกมสู้คนไม่ได้คือมึงเติม re stat แม่งหมดเลยอะ แบบพอสู้กับไอ้เฮียนี่ก็ re stat แบบได้เปรียบไปตัวเนี้ยพอสู้ไอ้ตัวก็ re stat แบบได้เปรียบไอ้ตัวอะเออนั่นแหละ
อ๋ออะไรเนี่ยแล้วทำไมกูได้ด็อกวูดมามันคือเหี้ยอะไรอะ
เอาดอกวุ้ก็นายแดกกันมาเป็นผลปีศาจดาบ
ไอ้เหี้ยอะไรกัน
ไม่ต้องเป็นโจรสลัดได้ไงกูอยากเป็นบ้างอะ
<laughs> กูก็ไม่รู้ คือใช้ดาบอะฟันสี่ทีตายเว้ยบอสอะ ใช้ลำแสงสี่ทีตาย
ใช่เหรอ
โคตร easy เนี่ยเวล11แล้วเนี่ย
แล้วมึงเราคุยได้ด้วยวะ
ทำได้เนี่ยลองตีเลยมึงเห็นปะไอ้บอสไม่ต้องเข้าไปไม่ต้องเข้าไป เฮ้ยไอ้เหี้ยมันนิ่มขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
มันสลับกันคนละตัวเลยนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแต่มันมีตัวเดียวอ่ะไอ้บอสมันมีบอสอีกวะวะ
easy เลย
มันมีตัวเดียวอ่ะมันก็ต้องไอ้นี่อ่ะเดี๋ยวเวลมันก็ต้องทับกันอ่ะเดี๋ยว
ถ้าไปตัวอื่นเดี๋ยวกูไปเกาะอื่นอ่ะแต่กูขอเวลก่อนอ่ะขอให้เวลไปเกาะอื่นแล้วกันนะกูไปฮะ ตรงนี้เวล100วะไม่น่าใช่ไอ้เหี้ยมีหมาใส่ดวงด้วยสัตว์
ไอ้บอสเรือเหี้ยเลยเนี่ย
ไหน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 มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงทะเลอ่ะมึงวิ่งไปตรงทะเลเลย มึงดูกูบอส โอ้
อ๋อเรือ
โอ้มันเสกได้ทีละอันเหรอ
เอา นั่งก็ไปแล้วกัน
โอเค ที่จริงว่ายน้ำไปน่าจะเร็วกว่าอีกด้วยกูคิดว่า
เออจริงไปไปว่าน้ำไปไอ้เหี้ยมึงดูกูดิ
เฮ้ยอะไรนะมันถือขวานด้วย
เอ้ยจอ เจอแล้วก่อนน้ำแข็งก่อนน้ำแข็ง
ใช้เวลอะไร
เบอร์50เบอร์50
โอเคโอเคงั้นกูว่าฟาร์มไหวเว้ยเชื่อกู
ว่ามันรับ quest ไม่ได้ไหมเหรอ
ไหนอะ รับได้
อ้าวรับได้แล้ว quest เบอร์50นะ
ไม่มันรับได้ดิขนาดไอหมามันเวล20กูยังรับได้เลย
ใช่อะรัดเวลได้อะ
ไม่มันไม่ได้มันเวลมันไม่ได้บอกตรงตัวละครใช่ปะล่ะ ใช่ป่ะถ้าเวลมันบอกตรงมอนอะมันรับได้แต่ถ้าเวลมันบอกตรงที่รับอะรับไม่ได้
เอ้า ไม่รับได้
ฮะ
รับได้
ก็ใช่ไงก็กูบอกแล้วว่าถ้าเวลมันขึ้นบนหัวตัวละครอะคือรับได้
ไม่คือเวลกูไม่ถึงแต่กูรับได้อะ
ไม่มันหมายอันนั้นมันคือเวลมอนไหนบอกว่ามันไม่ใช่เวลที่เราต้องฟาร์ม
อ๋อคือตีได้เลย
ไอเวลที่มันบอกอะคือเวลมอนเออก็เหมือนไอตัวนั้นอะเวล20แต่มันยังกากเลยมึงไม่เห็นเหรอ
เออ
สรุปก่อนน้ำแข็งกันว่ากูจะได้ไป
เออก่อนน้ำแข็งอยู่หลังบอสไอ้นั่นแหละมึงมาเลย
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูกำลังวิ่งไป ไอ้เหี้ยแล้วเราวิ่งไปไหนตั้งไกลไว้แต่มันอยู่ข้างหลังนี่เอง
เออ
A few moments later.
เอ้ากูตายได้ไงเนี่ย ไม่ตายดาบหายเหรอ อ๋ออยู่
ใช่เหรอ
ว่าเฮียเนี่ยจะตีแรงนะดู จะเอาเหรอ
จะหลงเชื่ออะไรงงๆกันอยู่
เดี๋ยวกูช่วยนะนี่ เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้ดอกมาแล้ว
ตีแรงจริงหมดไอ้บอกว่าดาบ10,000
ใช่เหรอ
เออกูมี50,000แล้วกูซื้อเลยแล้วกัน
กูซื้อเลยเฮียมีดาวก็เปลี่ยนนะครับ
จะอยู่นะ
แดกหินเข้าไป ด็อกซอส
อ๋อระดับเก่าหาย ไหนขอลองนะ
เออ เฮ้ยไอ้เหี้ยแรง
ว่าแรงมาก ไอ้เหี้ยเดียว
one shot อะ มึงลองกูดิ
เอ้า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่มันรัวรัวรัวกว่าอันเก่า
เออไอ้เหี้ย ตายซะ อืม
เดี๋ยวกูจะฟาร์มให้ได้500,000อ่ะแล้วก็จะไปสุ่มไหมเนี่ย มันสุ่มเท่าไหร่นะบอลวิ่งไปดูให้หน่อยเดี๋ยว
ไม่รู้
สุ่มเอาขั้นแรก่อนแล้วกัน
ว่าไอ้อะไรไอ้เหี้ยอะไรงั้นไม่ได้สุ่มนะถ้าสุ่มคือ2.5 ล้านเว้ยสุ่มอ่ะ
ใช่ไม่แล้วแรมันคืออะไรมันคือซื้อผลเลยเหรอ
มันอันนั้นซื้ออันนั้นซื้อ
ไม่แล้วซื้อระดับแรนะ
เป็นล้านเลยไอ้เหี้ยหลายล้านเลย
ไม่หมายถึงซื้อแล้วระดับแรมันคืออะไรมันจะซื้อผลให้เลยเหรอ
เออซื้อผลทุกอย่างอ่ะ
มันก็ต้องสุ่มอยู่ดีไม่ใช่เหรอ ว่าจะได้อะไรในระดับเลยอะ
ไม่รู้วะ เออน่าจะใช่น่าจะใช่อะ
กูว่าต้องสุ่มเว้ย ถึงเราเลือกของแรแต่เราก็ต้องสุ่มอยู่ดี
แต่กูว่าสุ่มแค่2 ล้านดีกว่าไอ้เหี้ย ยังไงผลยามก็น่าจะเฟี้ยวกว่าดาบมึงเชื่อกูเลย
แต่ว่า
<laughs> เชื่อกูเลย โอ้โหดาบกล้วย ราคาทุเรศมาก ไหนจ๊ะขอลองดาบมา
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยดาบสีม่วง
เมื่อกี้มันปล่อยมนต์ดำไอ้เหี้ย
อืม เชี่ยพวกนี้มันเก่งอะไรแบบไหนกันวะขอ quest หน่อยดิเอ้า ไอ้สัตว์เนี่ย
โอ้ยสะโดนมึงเฉยเลยกูหันไปตีตัวนู้นอยู่ กูจะตีสองตัวพร้อมกันเลยเว้ย
ไอ้เชี่ยนี่มัน quest เว้ย
ไม่ใช่ข้างหลังไอ้สัตว์มึงดูข้างหลังมึงเห็นข้างหลังไหม
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยวกูตีเอง ตายไปแล้ว ไม่ต้องตีแล้วนะเออกูตีตายไปแล้ว
ใช่เหรอ เฮ้ยทีเดียวเลยอะนะ
เอ้ามันปล่อยพลังใส่กู
โอ้แล้วกูโดนอะไรเนี่ย
ปล่อยพลังใส่กูไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ ตายไปได้หมาเวน
ตีแรงจังวะเป็นพลังดาบเหรอ
เออ กูตีตรงบนอยู่ไอ้เหี้ย เฮ้ยดาบ ใช้ท่า X ก็ด้วยท่า X คืออะไรอ่ะ เฮ้ยต่อ เห็นวะ
เร็วเวทเราเวทละ
เหี้ยตากูฝาดไปปะวะ มาไอสัตว์ตัวเหี้ยแล้วลงมา
เกมอื่นเข้ามาเหมือนเราเป็น newbie อะเกมนี้แค่ซื้อดาบเหมือนเราเป็นเทพเจ้าเลยเว้ย
อุ้ย one shot เลย
มึงลองคิดว่าแบบว่าเกมอื่นเข้ามาเหมือนเราเป็น newbie แต่เกมนี้แค่ซื้อดาบเราเป็นเทพเจ้าเลยเว้ย
จริง